ผมไม่สามารถทำชั่วช้าลามกจกกระเปดได้เพราะผมเกลียดความชั่วที่สุด ตั้งแต่เป็นฆราวาสตั้งแต่เป็นหนุ่มแล้วนี่ ผมคิดว่า ถ้าผมมีฤทธิ์มีเดชตั้งแต่เป็นหนุ่ม ผมจะไปฆ่าคนชั่วให้ตายหมดทั้งโลกเหลือไว้แต่คนดี แม้ก้าวแรกออกบรรพชาหรือเตรียมตัวออกบรรพชาก็ตั้งใจมั่นว่าไม่มีพระบริสุทธิ์ในโลกมนุษย์ จักภาวนาสุดโต่งสละเป็นสละตายไปกราบพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ที่เมืองพระนิพพาน ไปแสดงอาบัติที่เมืองพระนิพพานกับพระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์สาวกดูใจเราที่ เห็นจะบอกว่าทำเมาทำเมาเหมือนด่าเราอีก เมาไม่เมาก็รู้แก่ใจนี่คือธรรมคือวินัย พวกเราจะปล่อยให้พวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยนี่มาฆ่าพ่อตัวเองเหรือ ถ้าพวกเราละเลยปล่อยปะละเลยก็แสดงว่าพวกเราไม่ใช่พระไม่ใช่สมณะไม่ใช่อุบาสกอุบาสิกาที่สมบูรณ์บริบูรณ์ นี่พวกเราก็พอเป็นเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยเป็นพวกทำลายศาสนาร่วมกัน เป็นพระถ้าไม่อาจไม่หาญไม่กล้าสู้เพื่อรักษาหลักธรรมหลักวินัยก็แสดงว่าเป็นพวกเดรัจฉีนอกรีดนอกรอยหรือเป็นมหาโจรปล้นศาสนา พร้อมอุบาสกอุบาสิกาแม่ชีพระขาวด้วยพอกันหมดเลยพวกนี้เวลาตายไปที่ไหนจมในมหาเวจีนรก เคยไปเที่ยวนรกไหมล่ะ หนุ่มก็ไปเที่ยวนรกตั้งแต่เป็นฆราวาสโน่นภาวนาเก่งได้เป็นฆราวาสโน่นเห็นนรกเห็นสวรรค์ลงใจด้วย ความเชื่อความเลื่อมใส ไม่คิดที่อยู่ทางโลกอีกเห็นไหมล่ะ อยู่ทำไมล่ะ ตายแล้วก็ต้องตกนรก มีวิธีเดียวบรรพชาเท่านั้นที่จะข้ามนรกได้ แต่การบรรพชาธรรมดามันก็ข้ามนรกไม่ได้ ยกเว้นจิตอรหันต์เห็นไหมล่ะนั่นแหละ เป็นปฏิปทาที่โสสุดโสเป็นโสตายหลวงปู่ บางสิ่งนี้ ถ้าไม่สามารถทรงมรรคทรงผล ก็จะต้องตกนรก พอได้ยินคำว่านรกเท่านั้นใจนี่แกว่งไกวเลย โอ้ยไม่เอาละพอเห็นมาแล้วนี่ นี่ทางลงนรกนี่นรกใครตกบ้างก็มีแต่พระเรานี่แหละ โกนหัวนุ่งห่มผ้าเหลืองดิ้นกระเดวกระเดวกระเดวอยู่ในนรกนั่นสมน้ำหน้ามัน พอออกจากนรกก็เป็นเปรตอยู่ในนภาอากาศ ห่มผ้าเหลืองไฟไหม้นี่มีในพระสูตรนี่ที่พระโมคคัลลาไปเห็นแล้วขอกราบทูลพระพุทธเจ้าว่าเปรตพวกนี้ทำกรรมอะไร ทำไมต้องห่มผ้าเหลืองเหมือนพระ โกนหัวปกติร่างยาวใหญ่เป็นโยชน์นุ่นหรือหลายโยชน์นุ่น ร้องโอดโอยโหยหวน ไฟไหม้จีบอนบางทีก็ถูกพวกแร้งพวกกาจิกกินร้องโอดโอยโหยหวนอยู่ในนภาอากาศ ระดับไหนล่ะ ระดับเราไม่รู้ไม่เห็นเห็นแต่ในตำรา เปรตก็อยู่ในตำรานรกอยู่ในตำราสวรรค์อยู่ในตำรา นี่มันไม่ได้เห็นมันก็เป็นอย่างนั้นเลยความเชื่อความเลื่อมใสก็ไม่มีเรียนเป็นมหาก็ยังไม่รู้ก็เหมือนมหาเจ็ดประโยคที่ไปถามเราในป่าปีนั้นที่ดังพูดให้ฟังเมื่อกี้ ถ้าจำชื่อได้นี่ก็จะประกาศชื่อเลยนะ เสียดายจำชื่อแกไม่ได้ เราเจอป่าอยู่เขารูปเดียวตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรมานะเราไม่ได้สนใจกับสิ่งนี้นะ เพราะตั้งใจแล้วว่านี่ จิตอรหันต์จะต้องเกิดจิตอรหันต์จะต้องเกิดจะต้องข้ามนรกให้ได้ข้ามทุกขติให้ได้ข้ามเปรตให้ได้คือข้ามนี่นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานจะข้ามให้ได้ ถ้าไม่ใช่จิตอรหันต์ก็ข้ามไม่ได้ เป็นมนุษย์ ก็ยังข้ามไม่ได้ ต้องตกนรก เป็นเทวดาก็ข้ามไม่ได้ตกนรกเป็นพรหมก็ข้ามไม่ได้ต้องตกนรกเป็นอรูปภพก็ข้ามไม่ได้ต้องตกนรก ทั้งกามภพรูปภพและรูปภพยังหมุนเวียนเปลี่ยนไปเหมือนกับขอบด้งหรือเหมือนกับมดไต่ขอบด้ง หมดบุญจากพรหมแล้ว การที่จะเป็นพรหมอีกยาก ต้องตกนรก อรูปภพก็เช่นเดียวกันหากแม้นดับทุกสิ่งอย่าง เหมือนนิพพานของพระพุทธเจ้าแต่มีอายุ ออกจากอรูปภพก็ต้องตกนรก หมุนเวียนเปลี่ยนไปไม่มีวันที่จบสิ้นหรอกมีจุดเดียวที่จะข้ามได้ก็คือเมืองพระนิพพานนั่นแหละเราจึงมุมานะบากบั่นเอาชีวิตแรกชีวิตแรกตามป่าตามเขาตามป่าตามเขาเป็น14 ปีนี่ก็เพื่อสิ่งเดียวก็คือจิตอรหันต์แต่ทำวินัยเรานี่สะอาดหมดจดบริสุทธิ์ผุดผ่อง ตั้งแต่ก้าวแรกบรรพชา ไม่มีคำว่าที่ต้องตีตัวเองเรื่องธรรมเรื่องวินัยนี่ นั่นบริสุทธิ์ผุดผ่องที่สุดเพราะศีลสมาธินี่เห็นไหมล่ะสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วในทางมรรคทางผลทางหลุดทางผลสมาธิวิสุทธิเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะนี่คือทางเดินที่ถูกต้องดีงามปัญญาวิสุทธินี่ก็คือทางเดินที่ถูกต้องดีงามทางมรรคทางผลทางหลุดทางพ้น เราไม่มีว่าคำด่างพ้อยใดๆนี่เรากล้าพูดกล้าเทศเต็มเม็ดเต็มหน่วยเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองและมั่นคงต่อไปต่อไปอย่างนั้นวัน ที่ เราออกบรรพชาเนี่ยเราจึงตั้งสัตย์อย่างสมบูรณ์บริบูรณ์ และเวลาวันที่เรานี่ออกสงเคราะห์โลกเราก็ตั้งจัดสมบูรณ์บริบูรณ์ ก็สาธุ ที่ลูกสาธุการในคอมเมนต์ และก็ดีที่คำติเตียนที่ทำให้เรามีจิตใจ ฮึดสู้ต่อไป เราเสมอกันนี่คำยกย่องนี่คำยกย่องสรรเสริญกับคำนินทาเราเสมอกัน เราเชื่อหลวงตาบัวนี่เสมอกัน นี่แกบ นี่ข้าวเปลือก ก็ชั่งน้ำหนักเสมอกัน ไม่มีคำว่าข้าวเปลือกไม่มีคำว่าแกบไม่มีคำว่าข้าวสารเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันคือเสมอกันไปหมดนั่นมัชฌิมาปฏิปทาความพอดีเกิดมันเป็นอย่างนั้น น้ำตาท่านเทศถูก เราไม่มีได้มีเสียกับใครนะ จะมีได้มีเสียไงก็เพราะไม่ได้สนใจแล้วในการพบรูปภพและรูปภพ แต่เมื่อชีวิตยังอยู่ต้องทำหน้าที่ให้ดี หน้าที่เดี๋ยวนี้คืออะไรนะต้องรู้หน้าที่หน้าที่เดี๋ยวนี้เราเป็นพระเป็นสมณะใครเป็นพ่อเป็นแม่เราคือสมณะโคดมพุทธเจ้า เมื่อพ่อแม่เรานี่ได้ตายจากเราไปแล้วท่านฝากอะไรไว้เป็นสมบัติให้กับลูกกับหลานหลักธรรมหลักวินัย นี่ฝากอย่างนี้ ไม่ได้ฝากโบสถ์ใหญ่ศาลาใหญ่เจดีย์ใหญ่ ไม่ได้ฝากเงินฝากทองในธนาคารเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ไม่ได้ฝากพวกนี้ นี่ทำวินัยนี่ มูลมรดกทรัพย์สมบัติอริยทรัพย์ที่สมบูรณ์บริบูรณ์ ฝากไว้ให้กับพวกเราลูกรักษาไหม พวกเราเป็นลูกของสมณะโคดมพุทธเจ้าหรือไม่ ถ้าเป็นลูกต้องรักษา ถ้าไม่ใช่ลูก เราก็รู้ เพราะพวกนั้นทำลายศาสนาพวกนั้นทำลายหลักธรรมหลักวินัยพวกนั้นเหวเข้ามาทันที ลูกปั๊บเลยนะถ้าใครเหวเข้ามาทั้งพระทั้งอุบาสกก็แสดงว่าพวกนั้นเจาะหาเลยคือพวกนั้นเหลเป็นพวกดิลถีนอกรีดนอกรอยเป็นพวกปลอมบวช เป็นอุบาสกอุบาสิกาปลอมเข้ามาเพื่อทำลายพระพุทธศาสนา เจาะไปเลย เจาะไปดูเลยว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงเจาะไปดูเลยว่าเขาอยู่ที่ไหนเตรียมตัว เตรียมใจพร้อมตั้งกองทัพธรรมให้มั่นคง เพื่อปกป้องพระพุทธศาสนา ไม่งั้นก็จะถูกพวกนั้นทำลายต่อไปต่อไป นี่หลวงปู่เนี่ยเป็นครูเป็นบาให้ลูกเป็นจอมทัพให้ลูก ถึงกาลเวลาแล้วลูกเหลืออีกเวลาไม่กี่ปีพวกเราก็จะตายแล้วลูกเดี๋ยวนี้ก็อายุกันไป50 60 70 80แล้วลูกเห็นไหมล่ะพ่อแม่ครูอาจารย์ก็ล่วงไปล่วงไป ผู้ที่ทรงธรรมทรงวินัยล่วงไปล่วงไปผู้ที่ทรงเปรตทรงผีอุบัติขึ้น ออกเฟซออกลิงออกลายทำลายศาสนากินข้าวทุกเวลาให้ดูเลยจับเงินจับทองให้ดูเลยเปรตผีไหม ประมาทพ่อตัวเองขนาดนั้นเหรอ ไม่ระลึกถึงอุปการะคุณอันยิ่งใหญ่พระเมตตาของพระพุทธเจ้าผู้เป็นพ่อผู้เป็นครูผู้เป็นบาด้วยเหรอ ผู้ที่ทำลายหลักธรรมหลักวินัยทำลายพระพุทธเจ้าพวกนี้ต้องจมในมหาอเวจีทันทีทันที นี่ประมาทพระพุทธเจ้าประมาทพระธรรมพระสงฆ์ไม่มีรอดล้านพรรษาก็ตามมีลาภสักการะมากก็ตามมีแต่จมกับจมลูกเข้าใจไหมที่พูดให้ฟังนี่ พูดเรื่องการปกป้องรักษาหลักธรรมหลักวินัย ปกป้องพระพุทธศาสนา ถ้าพวกเรารวมตัวกันได้เยอะๆก็จะสามารถทำให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองมั่นคงด้วยธรรมด้วยวินัย ประเทศไทยก็จะสมบูรณ์บริบูรณ์ด้วยชาติศาสนาสถาบันและก็เจริญรุ่งเรืองและมั่นคงสืบสืบสืบไปขอโมทนาด้วยสาธุ